ในความวุ่นวายของชีวิตประจำวัน เคยมีสักครั้งไหมครับ ที่เราหยุดนิ่งแล้วปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปในอดีตอันไกลแสนไกล ไกลเกินกว่าประวัติศาสตร์ที่เราเคยร่ำเรียน ไกลไปถึงจุดเริ่มต้นของกาลเวลา เคยสงสัยไหมครับว่า ก่อนที่แสงแห่งธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคดมของเรา จะสาดส่องลงมาบนโลกใบนี้ เคยมีดวงประทีปแห่งธรรมดวงใดอีกบ้าง ที่เคยส่องสว่างนำทางมวลมนุษย์ให้พ้นจากความมืดมิด วันนี้ผมอยากจะขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมเดินทางย้อนกาลเวลากลับไป สู่ภัทรกัปอันรุ่งเรืองนี้ เพื่อทำความรู้จักกับพระวิปัสสีพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระองค์แรกในภัทรกัปนี้ พระองค์ผู้ทรงเป็นดั่งดวงดาวประกายพฤกษ์ดวงแรก ที่ส่องสว่างแห่งความหวัง และความสงบสุขให้กับสรรพชีวิต เรื่องราวของพระองค์นั้นไม่ได้เป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันต่อๆมา แต่คือบทเรียนอันล้ำค่า คือแบบอย่างแห่งการค้นพบ คือการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ ที่จะนำพาเรากลับมาสู่ความสงบสุขในจิตใจของเราเองคำว่าวิปัสสีนั้นมีความหมายอันลึกซึ้งว่า ผู้เห็นแจ้ง หรือผู้มีปัญญาเห็นอย่างแจ่มชัด ซึ่งเป็นชื่อที่สะท้อนถึงการเดินทางทั้งหมดของพระองค์ และยังเป็นชื่อที่เชื่อมโยงมาถึงการปฏิบัติภาวนาที่เรารู้จักกันดีในปัจจุบันนั่นคือ วิปัสสนากรรมฐาน การมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง บัดนี้ขอให้ทุกท่านทำจิตใจให้สบาย ปล่อยวางความกังวลทั้งปวง แล้วลองเปิดหัวใจรับฟังเรื่องราวที่จะนำความสงบร่มเย็นมาสู่จิตวิญญาณของเรา พร้อมที่จะออกเดินทางไปสู่ความหมายที่แท้จริงของการเห็นแจ้งไปพร้อม ๆ กันแล้วหรือยังครับ
ณ กาลครั้งหนึ่ง ในยุคสมัยที่โลกยังเปี่ยมไปด้วยความดีงาม มีนครหลวงอันยิ่งใหญ่ และรุ่งเรืองนามว่านครพันธุมดี นครแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ผู้คนมีศีลธรรมอยู่ร่วมกันด้วยความรักและความเมตตา ปกครองโดยกษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม นามว่าพระเจ้าพันธุมะ และพระมเหสี ผู้เพียบพร้อมด้วยสิริโฉม และคุณธรรม นามว่าพระนางพันธุมดี ในครันของพระนางพันธุมดีนั่นเอง พระบรมโพธิสัตว์ ผู้ทรงบำเพ็ญบารมีมาอย่างยาวนานนับอสงไขย ได้เสด็จลงมาจุติ ตลอดระยะเวลา 10 เดือนเต็มที่พระองค์ทรงอยู่ในพระครรภ์กล่าวกันว่า พระนางพันธุมดีทรงรู้สึกเบิกบานพระทัยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่มีความเจ็บป่วยไข้ใด ๆ มาแผ่วผ่าน มีแต่ความสุขกายสบายใจ และแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งปวง เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการมาของมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อถึงการประสูติ พระราชกุมารก็ประสูติอย่างง่ายดาย ณ สวนลุมพินีวัน พร้อมกับปรากฏการณ์มหัศจรรย์ขึ้นทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุ แผ่นดินไหวสะเทือนเลื่อนลั่น บุพชาติเบ่งบานนอกฤดูกาล บรรดาเทวดาต่างแซซ้องสาธุการ ในพิธีขนานพระนาม เหล่าพราหมณ์ผู้เชี่ยวชาญในไตรเพท ได้ทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่า หากพระราชกุมารทรงครองเพศฆราวาส จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่หากเสด็จออกผนวช จักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดาเอกของโลก พระประยูรญาติจึงได้ถวายพระนามว่า วิปัสสี อันหมายถึงผู้เห็นแจ้ง เพราะพระองค์ทรงมีปัญญาอันเฉียบแหลมมาตั้งแต่ประสูติ เป็นปัญญาที่สั่งสมมาข้ามภพข้ามชาติ เพื่อรอวันที่จะเบ่งบาน และส่องสว่างไปทั่วทั้งจักรวาล นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยาวไกล การเดินทางที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปตลอดกาล
พระวิปัสสีราชกุมารทรงเจริญวัยขึ้นท่ามกลางความรักและการดูแลเอาใจใส่อย่างดีที่สุด พระเจ้าพันธุมะ พระบิดาของพระองค์ ด้วยความรักอันเปี่ยมล้นและปรารถนาให้พระโอรสได้เสวยสุขในทางโลก จึงได้มีพระราชโองการให้สร้างปราสาทอันงดงามโอฬารขึ้นถึง3หลังสำหรับ3ฤดู ปราสาทแต่ละหลังถูกประดับประดาไปด้วยแก้ว7ประการ มีนามว่า ปราสาทรติ ปราสาทสุรติ และปราสาทสุภะ ชีวิตในปราสาททองของพระองค์นั้น เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบในทุกมิติ ทุกๆวันจะถูกขับกล่อมด้วยเสียงดนตรีอันไพเราะ แวดล้อมไปด้วยเหล่านางสนมกำนันที่คอยปรนนิบัติรับใช้ เสวยแต่อาหารรสเลิศ สรงน้ำด้วยเครื่องหอมชั้นดี สวนอุทยานในปราสาทก็เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ที่ทรงกลิ่นหอมตลบอบอวล พระบิดาทรงจัดการทุกอย่างเพื่อไม่ให้พระราชกุมารได้ทอดพระเนตรเห็นสิ่งใดก็ตาม ที่จะทำให้จิตใจของพระองค์ขุ่นมัว ไม่ว่าจะเป็นความแก่ ความเจ็บ หรือความตาย เมื่อเจริญวัยขึ้น พระองค์ก็ได้อภิเษกสมรสกับพระนางสุทัศนา ผู้เป็นเจ้าหญิงที่มีพระสิริโฉมงดงาม และเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติของกุลสตรี และต่อมาก็ได้มีพระโอรสพระนามว่า สมวัตขันธะ ชีวิตของพระองค์ดูเหมือนว่าจะไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง เป็นชีวิตที่ทุกคนบนโลกต่างใฝ่ฝัน แต่ทว่า ท่ามกลางความสุขสบายและความสมบูรณ์แบบภายนอกนั้น ลึกลงไปในพระทัยของพระองค์ กลับมีความรู้สึกบางอย่างที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น มันไม่ใช่ความทุกข์ แต่มันคือความสงสัย คือคำถามที่ไร้เสียงว่า แท้จริงแล้ว ความสุขเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยั่งยืนจริงหรือ เบื้องหลังกำแพงปราสาทที่สวยงามนี้ โลกภายนอกเป็นเช่นไร และแก่นแท้ของชีวิตคืออะไรกันแน่ คำถามเหล่านี้คือเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่รอวันจะเติบโต
เทวทูตทั้งสี่สัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งวันหนึ่ง พระวิปัสสีราชกุมารได้เกิดความปรารถนาที่จะเสด็จประพาสอุทยาน เพื่อทอดพระเนตรโลกภายนอกกำแพงปราสาทเป็นครั้งแรก แม้พระบิดาจะทรงพยายามจัดการเส้นทางเสด็จให้งดงามที่สุด แต่ด้วยบุญบารมีของพระโพธิสัตว์ และเจตจำนงของเหล่าเทวดา สิ่งที่พระองค์ได้พบเห็นในวันนั้น ได้เปลี่ยนแปลงมุมมองต่อชีวิตของพระองค์ไปตลอดกาล ในการเสด็จประพาสครั้งแรก พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นคนแก่ ชายชราผู้มีผมขาวโพลน หลังค่อม ผิวหนังเหี่ยวย่น เดินถือไม้เท้าด้วยอาการสั่นเทา พระองค์ทรงรู้สึกสะท้อนพระทัยอย่างยิ่ง และเมื่อตรัสถามนายสารถี ก็ได้คำตอบว่า นี่คือสภาวะที่เรียกว่า ความแก่ ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ ไม่มีใครหลีกหนีพ้น แม้แต่ตัวพระองค์เอง ในการเสด็จครั้งต่อมา พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นคนเจ็บ ผู้ที่กำลังนอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่างกายสูบผอม ใบหน้าซีดเซียว พระองค์ทรงตระหนักว่า ร่างกายที่เราเฝ้าทนุถนอมนี้ ช่างเปราะบาง และพร้อมที่จะถูกความเจ็บป่วยเข้าครอบงำได้ทุกเมื่อ ในการเสด็จครั้งที่สามภาพที่ปรากฏแก่สายพระเนตร คือคนตาย ร่างที่ไร้วิญญาณ นอนนิ่งไม่ไหวติง ถูกหามแห่ไปสู่เชิงตะกอนแวดล้อมด้วยญาติมิตรที่ร้องไห้เศร้าโศก ภาพนั้นทำให้พระองค์ทรงเข้าพระทัยถึงสัจธรรมอันสูงสุดว่า ชีวิตนี้มีจุดสิ้นสุด ความตายคือสิ่งที่พรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเรา และในการเสด็จครั้งสุดท้าย พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นสมณะ นักบวชผู้ครองผ้ากาสาวพัสตร์ มีกิริยาอันสงบสำรวม ใบหน้าเปี่ยมไปด้วยความสงบสันติ แม้จะอยู่ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ แต่สมณะรูปนั้นกลับดูเหมือนจะค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่อยู่เหนือความทุกข์เหล่านั้น ภาพของสมณะได้จุดประกายความหงขึ้นในพระทัยของพระองค์ว่า หนทางที่จะพ้นจากความแก่ ความเจ็บ และความตายนั้นอาจมีอยู่จริง
การตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ หลังจากที่ได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ โลกทั้งใบของพระวิปัสสีราชกุมารก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความสุขสบายในปราสาททอง เสียงดนตรีอันไพเราะ รสชาติของอาหารเลิศรส บัดนี้กลับดูจืดชืดและว่างเปล่า ในพระทัยของพระองค์มีแต่ภาพของความทุกข์ที่ได้เห็น และภาพของสมณะผู้สงบนิ่ง พระองค์ทรงครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาว่า เราเองก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย แล้วเราจะมัวเมาอยู่ในความสุขจอมปลอมเหล่านี้ไปเพื่ออะไร ในค่ำคืนหนึ่ง หลังจากที่ทรงเห็นเหล่านางรำนอนหลับไหลไม่เป็นระเบียบ บางคนน้ำลายไหล บางคนนอนกรน ภาพที่เคยสวยงามกลับกลายเป็นภาพที่น่าสังเวช พระองค์จึงทรงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ถึงเวลาแล้วที่เราจะออกเดินทางเพื่อแสวงหาโมกขธรรม หนทางแห่งการหลุดพ้น ไม่ใช่เพื่อตัวเราเพียงคนเดียว แต่เพื่อช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ และสรรพสัตว์ทั้งปวงให้พ้นจากห้วงทุกข์นี้ด้วย ในคืนนั้นเอง พระองค์ได้เสด็จไปยังห้องบรรทมของพระนางสุทัศนา ทอดพระเนตรเห็นพระชายาและพระโอรสน้อยกำลังหลับสนิท ความรักและความอาลัยได้เกิดขึ้นในพระทัย แต่มหาเมตตากรุณาที่มีต่อสรรพสัตว์นั้นยิ่งใหญ่กว่า พระองค์จึงตัดใจไม่ได้ปลุกพระชายาและพระโอรสเพื่อร่ำลา เพราะเกรงว่าจะเป็นอุปสรรคต่อการตัดสินใจอันยิ่งใหญ่นี้ จากนั้นพระองค์ได้เสด็จออกจากพระนครในยามราตรีอันเงียบสงัด พร้อมด้วยนายชนะและม้ากันทกะ เมื่อถึงริมฝั่งแม่น้ำอโนมา พระองค์ได้ทรงใช้พระขรรค์ตัดพระเมาลี เปลี่ยนชุดกษัตริย์มาครองผ้ากาสาวพัสตร์อธิษฐานเพศเป็นบรรพชิต นี่คือการออกบวชครั้งยิ่งใหญ่ การสละซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมี เพื่อแลกกับสิ่งที่ประเสริฐที่สุดคือ หนทางแห่งการดับทุกข์
หนทางสู่การตรัสรู้ หลังจากทรงผนวช พระวิปัสสีโพธิสัตว์ ได้ทรงเริ่มต้นการเดินทางแสวงหาสัจธรรม พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญเพียรอย่างอุกฤษด้วยความมุ่งมั่นและสติปัญญาอันแน่วแน่ เป็นระยะเวลานานถึง8 เดือนเต็ม การบำเพ็ญเพียรของพระองค์นั้น ไม่ใช่การทรมานตนให้ลำบากอย่างไร้เหตุผล แต่เป็นการปฏิบัติในทางสายกลาง เป็นการเฝ้าสังเกตและพิจารณากายและใจของพระองค์เองอย่างละเอียด ด้วยปัญญาที่เห็นแจ้ง สมดังพระนามวิปัสสีของพระองค์ พระองค์ได้ทรงเฝ้าดูความคิดที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ทรงพิจารณาลมหายใจเข้าและออก ทรงเห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ทรงเห็นว่าทุกสิ่งล้วนเป็นทุกข์ เพราะมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และทรงเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นเพียงการประชุมกันของธาตุขันธ์เท่านั้น จนกระทั่งในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ณ ใต้ร่มเงาของต้นปาโตลี หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ ต้นแคฝอย พระองค์ได้ประทับนั่งสมาธิด้วยความตั้งมั่น ทรงประกาศสัจจาธิฐานว่า แม้เลือดและเนื้อในร่างกายของเราจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนัง เอ็น และกระดูกก็ตาม หากเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ เราจะไม่ลุกขึ้นจากที่นั่งนี้เป็นอันขาด ในค่ำคืนนั้น พระองค์ได้ทรงเอาชนะหมู่มาร ซึ่งเป็นตัวแทนของกิเลสภายในใจได้โดยสิ้นเชิง และได้ทรงบรรลุญาณต่างๆตามลำดับ จนกระทั่งในยามสุดท้ายแห่งราตรี พระองค์ก็ได้ตรัสรู้อริยสัจ4คือความจริงอันประเสริฐ4ประการ ได้แก่ ทุกข์ สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ นิโรธ ความดับทุกข์ และมรรค หนทางสู่การดับทุกข์ ณ วินาทีนั้น โลกธาตุได้สั่นสะเทือนอีกครั้ง แสงสว่างอันประมาณมิได้ได้ปรากฏขึ้น พระองค์ได้ทรงค้นพบหนทางแห่งการดับทุกข์โดยสิ้นเชิง บรรลุเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ความสุขสงบอันสูงสุดที่เรียกว่านิพพาน ได้ปรากฏขึ้นแล้วแก่โลก
ธรรมจักรที่หมุนไป หลังจากที่ได้ตรัสรู้ พระวิปัสสีพุทธเจ้าได้ทรงเสวยวิมุตติสุข คือความสุขที่เกิดจากการหลุดพ้น เป็นเวลา7 สัปดาห์ พระองค์ได้ทรงพิจารณาธรรมะที่ทรงค้นพบว่า มีความลึกซึ้งและสุขุมคัมภีรภาพเป็นอย่างยิ่ง ยากที่ผู้ที่ยังมีกิเลสหนาจะเข้าใจได้ ในตอนแรกจึงทรงท้อพระทัยที่จะสั่งสอน
แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ และด้วยการอาราธนาของท้าวสหัมบดีพรหมผู้เล็งเห็นว่ายังมีสรรพสัตว์อีกมากมายที่มีกิเลสเบาบางพอที่จะสามารถเข้าใจธรรมะและบรรลุธรรมตามได้ พระองค์จึงทรงตัดสินพระทัยที่จะแสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ พระองค์ได้เสด็จไปยังป่าเขมฤคทาวัน ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระราชกุมารขันธะ พระอนุชาตามารดาของพระองค์ และติสปุโรหิตบุตร ได้ออกบวชและพำนักอยู่ ณ ที่แห่งนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมจักรกับวัตนสูตรเป็นปฐมเทศนา ซึ่งเปรียบเสมือนการหมุนวงล้อแห่งธรรมเป็นครั้งแรกให้เคลื่อนที่ไปในโลกนี้ คำสอนในพระสูตรนั้นได้ชี้ให้เห็นถึงทางสายกลาง คือการไม่ยึดติดในความสุขสบายจนเกินไป คือกามสุขาลิกานุโยคะ และไม่ทรมานตนให้ลำบากจนเกินไป คืออัตตกิลมถานุโยคะ และได้อธิบายถึงอริยสัจ4อย่างละเอียด เมื่อจบพระธรรมเทศนา พระขันธกุมารและติสปุโรหิตบุตร พร้อมด้วยบริวารอีก 84,000 ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระอริยบุคคล และทูลขอบวชในพระพุทธศาสนา นับเป็นการเริ่มต้นของคณะสงฆ์และเป็นการเริ่มต้นของการเผยแผ่พระธรรมคำสอนอันบริสุทธิ์ ที่จะนำพาความสงบสุขมาสู่โลกไปอีกตราบนานเท่านาน
อัครสาวกและพุทธอุปถาก ในการประกาศพระศาสนาอันยิ่งใหญ่นั้น พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ย่อมมีผู้ช่วยที่สำคัญ ผู้เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนธรรมจักรให้กว้างไกลออกไป สำหรับพระวิปัสสีพุทธเจ้าก็เช่นกัน พระองค์ทรงมีพระอัครสาวก หรือยอดแห่งสาวกสองพระองค์ ผู้เปรียบเสมือนแขนขวาและแขนซ้ายของพระองค์ พระอัครสาวกเบื้องขวา มีนามว่า พระขันธกุมาร ซึ่งก็คือพระขันธกะกุมาร พระอนุชาของพระองค์นั่นเอง ท่านได้รับการยกย่องว่า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านผู้มีปัญญา สามารถเข้าใจและอธิบายธรรมะที่ลึกซึ้งได้อย่างแตกฉาน ส่วนพระอัครสาวกเบื้องซ้าย มีนามว่า พระติสสะ ซึ่งก็คือติสสะปุโรหิตบุตร ท่านได้รับการยกย่องว่า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านผู้มีฤทธิ์ สามารถแสดงอิทธิปาฏิหาริย์เพื่อโปรดสัตว์ และทำให้ผู้คนเกิดความเลื่อมใส
นอกจากพระอัครสาวกทั้งสองแล้ว ยังมีตำแหน่งที่สำคัญอีกตำแหน่งหนึ่ง นั่นคือ พระพุทธอุปถาก ผู้ทำหน้าที่ดูแล ปรนนิบัติ รับใช้พระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด สำหรับพระวิปัสสีพุทธเจ้า ผู้ที่ทำหน้าที่นี้มีนามว่า พระอโศกะ พระอโศกะไม่เพียงแต่ดูแลเรื่องปัจจัยสี่เท่านั้น แต่ท่านยังเป็นผู้ที่ได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์มากที่สุด เป็นผู้ที่จดจำคำสอนได้อย่างแม่นยำ และเป็นเสมือนเลขานุการส่วนพระองค์ การมีอยู่ของพระอัครสาวกและพระพุทธอุปถากนี้ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีม การมีกัลยาณมิตร ที่จะช่วยเกื้อหนุนให้การเผยแผ่ธรรมะ เป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นคง เป็นแบบอย่างให้เราได้เห็นว่า การทำความดีที่ยิ่งใหญ่นั้น มักจะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากหลายๆฝ่าย เพื่อสร้างประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นแก่ส่วนรวมได้อย่างแท้จริง
ลักษณะอันโดดเด่น เรื่องราวของพระพุทธเจ้าในอดีตนั้น มักจะมีรายละเอียดที่ดูเหมือนจะเกินกว่าความเข้าใจของคนในยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างของยุคสมัย บุญบารมีของผู้คน และสภาวะของโลกในขณะนั้นสำหรับพระวิปัสสีพุทธเจ้า ในพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่า พระองค์ทรงมีพระชนมายุยืนยาวถึง 80,000 ปี ซึ่งเป็นอายุไขที่ยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับเราในปัจจุบัน การที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุยืนยาวเช่นนี้ ก็เพื่อที่จะได้มีเวลาในการสั่งสอน และโปรดไวนยสัตว์ได้อย่างกว้างขวางและยาวนานที่สุด ให้ธรรมะได้อย่างรากลึกลงในจิตใจของผู้คน นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงมีพระวรกายที่สูงใหญ่สง่างามถึง 80 ศอก ประมาณ 40 เมตร และมีพระรัศมีแผ่ซ่านออกจากพระวรกายเป็นปกติ รัศมีนี้ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก แต่เกิดจากอำนาจแห่งคุณธรรม คือพระเมตตาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระปัญญาคุณที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญมาอย่างสมบูรณ์ เราอาจจะจินตนาการถึงตัวเลขเหล่านี้ได้ยาก แต่สิ่งที่สำคัญกว่าขนาดและตัวเลข คือความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ความสูงใหญ่ของพระวรกาย เป็นสัญลักษณ์ของพระคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ไพศาลที่ไม่มีสิ่งใดในโลกจะเทียบได้ พระชนมายุที่ยืนยาว เป็นสัญลักษณ์ของพระธรรมคำสอนที่เป็นอากาลิโก
คือไม่จำกัดกาลเวลา สามารถนำมาใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย และพระรัศมีที่ส่องสว่างก็คือแสงแห่งปัญญาที่จะช่วยขจัดความมืดคืออวิชชาให้หมดไปจากใจของสรรพสัตว์ การระลึกถึงลักษณะอันน่าอัศจรรย์เหล่านี้ ก็เพื่อเป็นเครื่องน้อมนำใจให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระคุณของพระองค์นั่นเอง
พุทธพยากรณ์ เรื่องราวที่น่าสนใจและมีความสำคัญอย่างยิ่งในสมัยของพระวิปัสสีพุทธเจ้า คือเรื่องราวที่เชื่อมโยงมาถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราโดยตรง นั่นคือเรื่องของพุทธพยากรณ์ ในยุคสมัยนั้น พระบรมโพธิสัตว์ ผู้ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระโคตมะพุทธเจ้าของเรา ได้เสวยพระชาติเป็นพญานาคราช ผู้มีฤทธิ์และมีสมบัติมากมาย นามว่าอตุลนาคราช วันหนึ่งพญาอตุลนาคราชได้ทราบข่าวการอุบัติขึ้นของพระวิปัสสีพุทธเจ้า ด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยศรัทธา จึงได้นำบริวารนาคเป็นจำนวนมาก พร้อมด้วยเครื่องดนตรีทิพย์และของหอมนานาชนิด เดินทางไปเข้าเฝ้าพระวิปัสสีพุทธเจ้า เมื่อได้เห็นพระสิริโฉมอันงดงาม และพระจริยวัตรอันน่าเลื่อมใสของพระพุทธองค์พญาอตุลนาคราชก็เกิดความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ถวายมหาทานอันประณีต และได้น้อมถวายบัลลังก์ทองคำที่วิจิตรงดงามแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้า ด้วยการถวายมหาทานในครั้งนั้น พระวิปัสสีพุทธเจ้าได้ทรงเล็งเห็นด้วยพระญาณอันไร้ขีดจำกัด ถึงบุญบารมีที่พญาอตุลนาคราชได้สังสมมา จึงได้ทรงมีพุทธพยากรณ์หรือการทำนายอนาคตไว้ว่า ดูก่อนนาคราช ในอนาคตการเบื้องหน้า หลังจากเวลาได้ล่วงไปอีก 91 กัป ท่านจักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง มีพระนามว่าโคตมะ คำพยากรณ์นี้เป็นเครื่องยืนยันถึงกฎแห่งกรรม และเส้นทางของพระโพธิสัตว์ว่า การสร้างความดี การบำเพ็ญบารมีนั้นไม่เคยสูญเปล่า ทุกการกระทำจะถูกสังสม และจะส่งผลในเวลาที่เหมาะสม เป็นการเชื่อมโยงเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในอดีตมาสู่ปัจจุบัน และทำให้เราได้เห็นว่า การเดินทางสู่การเป็นพระพุทธเจ้านั้น เป็นการเดินทางที่ยาวนาน และต้องอาศัยความเพียรพยายามและความเสียสละอย่างยิ่งใหญ่นั่นเอง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ จากเรื่องราวทั้งหมดของพระวิปัสสีพุทธเจ้า ที่เราได้ร่วมเดินทางย้อนอดีตไปรับฟังกันในวันนี้ มีบทเรียนและข้อคิดมากมาย ที่เราสามารถน้อมนำมาสู่ใจ เพื่อสร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้
เรื่องราวของพระองค์ สอนให้เราได้เรียนรู้ถึงความกล้าหาญที่จะตั้งคำถาม แม้จะอยู่ในความสุขสบายสูงสุด แต่พระองค์ก็ไม่เคยหยุดที่จะแสวงหาความจริงของชีวิต สอนให้เราได้เห็นถึงการเสียสละอันยิ่งใหญ่ การละทิ้งความสุขส่วนตน เพื่อประโยชน์สุขของคนส่วนรวม และที่สำคัญที่สุด เรื่องราวของพระองค์ได้ย้ำเตือนให้เราเห็นถึงพลังของการเห็นแจ้ง หรือวิปัสสนา การกลับมามองดูที่กายและใจของเราเอง การยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราเข้าใจในสัจธรรมข้อนี้ เราก็จะสามารถค่อยๆ ปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ซึ่งเป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งปวง เราอาจจะไม่ได้เกิดมาเป็นเจ้าชาย ไม่ได้อยู่ในปราสาททอง แต่เราทุกคนต่างก็ต้องเผชิญกับเทวทูตทั้งสี่ในชีวิตของเรา คือความแก่ ความเจ็บ และความตาย คำสอนของพระวิปัสสีพุทธเจ้า เช่นเดียวกับคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ คือแผนที่ คือแสงสว่างที่จะนำทางให้เราเดินผ่านความทุกข์เหล่านี้ไปได้ ด้วยจิตใจที่สงบและเป็นสุข ขอให้เรื่องราวของพระวิปัสสีพุทธเจ้าในวันนี้เป็นดั่งน้ำทิพย์ที่ชโลมจิตใจของทุกท่าน ให้เกิดความร่มเย็น เป็นแรงบันดาลใจให้เราเริ่มต้นที่จะมองเข้ามาภายใน เพื่อค้นพบความสงบสุขที่แท้จริง ซึ่งมีอยู่แล้วในใจของเราทุกคน สุดท้ายนี้ ผมขออำนวยพรให้ทุกท่าน ได้พบกับแสงสว่างแห่งปัญญา และมีความสุขที่เกิดจากความสงบอย่างแท้จริง สวัสดีครับ